เรากำลังจะก้าวเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการถูกไหมครับ หรือมันเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ เราก็ต้องมาพูดประเด็นนี้นะครับ บ้านเราเมืองร้อนโดยเฉพาะหน้าร้อนเนี่ย ถ้าจัดการกับบ้านไม่ดีเนี่ยโอ้โหร้อนมากเพราะฉะนั้นลุงช่างก็เลยจะมาสรุปสัก 5 ข้อให้พวกเราดูว่าเฮ้ยถ้าเราจัดการ 5 ข้อนี้ได้ดีเนี่ย จะทำให้บ้านเราเนี่ยเย็นนะครับ เย็นสบาย แล้วก็ลดปัญหาเรื่องอากาศร้อนลงไปได้เยอะเลยเอาตามมาดูกันว่า 5 ข้อมีอะไรบ้าง ฝากติดตามช่องลุงช่างใน Facebook กดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First เราจะได้เห็นเวลามันขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วย ก่อนที่เราจะไปดูกันว่า 5 ข้อมีอะไรบ้างนะครับ เอามานิยามมันก่อนว่าบ้านที่ไม่ร้อนหรือบ้านที่เย็นเนี่ย เราจะนิยามกันว่าไงเขาให้ตัวเลขกันไว้แบบนี้ บ้านที่เย็นสบายเนี่ย เดินเข้าบ้านมาปุ๊บเนี่ย อุณหภูมิในบ้านควรจะเย็นกว่าข้างนอกประมาณ 10 องศา เยอะนะ เพราะนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเราจะรู้สึกเย็นสบายทันที โดยไม่เกี่ยวกับแอร์นะครับ หมายถึงว่าเรากลับมาจากข้างนอกเดินเข้าบ้าน ถ้าในบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิน้อยกว่าข้างนอกประมาณ 10 องศาเนี่ยโอ้เราไม่ต้องเปิดแอร์ร่างกายเราจะรู้สึกว่ามันเย็นสบายขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เพราะนั้นนี่จึงเป็นเป้าหมายของการที่เราจะคุยกันวันนี้ว่าเฮ้ยเราต้องการออกแบบทำอะไรเลือกวัสดุจัดวางผังอะไรก็ตามที่ทำให้บ้านของเราเนี่ยบรรลุเป้าหมายว่าข้างนอกเท่าไหร่ ข้างในขอให้น้อยกว่าสัก 10 องศา ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้น้อยกว่า แต่เป้าหมายเรากำลังจะไปที่ 10 องศา อันนี้คือนิยาม เราตกลงกันแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวตามลุงช่างไปดูทีละข้อกันเลย ข้อแรกเลยนะครับ แน่นอนข้อที่ลุงช่างจะย้ำมาเสมอ เพราะเราเป็นนักออกแบบก็คือว่าข้อแรกก็คือการวางผังบ้าน การวางตำแหน่งบ้าน ตำแหน่งห้องต่างๆ อันนี้เป็นข้อแรกเลย ถ้าเราจัดการตรงนี้ได้ดีเนี่ย เราจะลดปัญหาไปได้เยอะ ประเทศไทยเป็นเมืองร้อน ถ้าตัดหน้าหนาวทิ้ง หน้าร้อนและหน้าฝนร้อนนะครับ หน้าฝนก็ถือว่าร้อนนะครับ เราจะมีช่วงเวลาที่มีแดด มีความร้อนเนี่ยสูงถึง 9 เดือนเลยทีเดียว แต่จริงๆลุงช่างว่าอาจจะตีได้ทั้ง 12 เดือนเลยก็ได้ เพราะบางทีหน้าหนาวมา 2 วันนะครับอ่ะเอา9เดือน9เดือนนะครับ เราเผชิญอากาศร้อน 9 เดือน เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกอ่ะทุกคนก็บอกรู้อยู่แล้วลุงขึ้นตะวันออกใช่ครับ ตะวันออกแล้วมันจะอ้อมใต้ครับ แล้วไปลงตะวันตก มันไม่ได้ตะวันออกตกนี้นะครับ มันออกเขาเรียกตะวันเนี่ยมันจะอ้อมใต้นะครับ อ้อมใต้แล้วก็วกแล้วไปลงตะวันตก เพราะฉะนั้นพอรู้แบบนี้ปุ๊บอันแน่ ทิศที่ร้อนที่สุด คือทิศตะวันตกแน่นอน และทิศใต้ครับ ทิศที่แดดเบากว่าคือทิศเหนือและทิศตะวันออกครับ ทิศที่แดดน้อยที่สุดนะครับ ตลอดทั้งปีคือทิศเหนือครับ รู้แค่นี้ช่วยได้เยอะเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ บ้านของเราแต่ละห้องเนี่ยมีความต้องการความร้อนการจัดการไม่เหมือนกันอ่ะตัวอย่างง่ายๆห้องนั่งเล่นห้องนอนห้องที่เราต้องการนั่งใช้ทำงานใช้อะไรนี้เราไม่ต้องการความร้อนถูกไหมครับเราต้องการให้มันหลบความร้อนให้มากที่สุดแน่นอนพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บถ้าเราจัดการวางผังวางบ้านเราควรจะเอาห้องพวกนี้อยู่ทางด้านทิศไหนครับเอายกมือตอบ มีคนตอบถูกทิศเหนือถูกต้องครับทิศเหนือและทิศตะวันออกนะครับคือทิศที่แดดน้อยที่สุด เอ้านั้นวันตกจะเอาอะไรไปไว้ล่ะอย่าลืมสิครับเรามีห้องน้ำเรามีห้องครัวเรามีห้องที่มันมีความชื้นเราต้องการให้ความร้อนเนี่ยช่วยกำจัดความชื้นถูกไหมครับเราก็พยายามจัดห้องพวกนี้มาอยู่ทางทิศตะวันตกกับทิศใต้เห็นไหมครับแล้วพอห้องพวกนี้ก็ไม่ต้องการกระจกหรือประตูหน้าต่างขนาดใหญ่ถูกไหมครับก็เป็นผนังทึบก็โอเคเลยก็ใช้ผนังทึบเอามาไว้ห้องที่ต้องเป็นผนังทึบมาไว้ทางทิศใต้กับทิศตะวันตกก็เป็นการบังแดดนะครับในขณะที่เอาห้องที่เราห้องนั่งเล่นห้องที่เรารีแลกซ์เราต้องการความใช้งานทั้งวันเนี้ยมาอยู่ทางทิศเหนือและทิศตะวันออก แค่นี้ครับแค่จัดการแบบนี้ในข้อแรกเนี่ยบ้านคุณเนี่ย จะเย็นโดยธรรมชาตินะครับจะเย็นโดยธรรมชาติตั้งแต่เริ่มต้นในการวางผังและออกแบบบ้านข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญที่สุดที่ลุงช่าง เน้นย้ำมาตลอดนะครับอ่ะมาข้อที่2ครับข้อที่2เนี่ยเราจัดวางผังเราคุยกันเรื่องแดดไปแล้วอีกตัวหนึ่งซึ่งจะช่วยเราลดปัญหาเรื่องความร้อนคืออะไรรู้ไหมครับอันนี้ตรงหลักฮวงจุ้ยเลยนะคือเรื่องของลมกับการระบายอากาศถูกไหมครับลุงช่างก็ย้ำเรื่องนี้มาตลอดเหมือนกันเพราะนั้นเราต้องเรียนรู้เรื่องลมถูกไหมครับเพราะลมที่มีการโฟลว์ที่ดีเข้ามาในทิศทางที่ถูกต้องช่วยการระบายอากาศก็จะลดความร้อนถูกไหมครับอ่ะประเทศไทยเป็นยังไงประเทศไทยเนี่ยลมจะพัดทางทิศใต้กับตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ9เดือนแล้วก็เป็นทิศเหนือมาจากทิศเหนือก็ตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ3เดือนก็จะพัดอยู่2ทิศนี้สลับไปสลับมาพอรู้แบบนี้ปุ๊บเราก็ควรจัดการให้มีช่องให้ลมเข้าและลมออกจำได้นะครับเวลาคุยถึงลมต้องมีช่อง2ช่องนะครับให้ลมเข้าและลมออกถ้ามีช่องเดียวก็คือบ้านเป็นลูกโป่งผมช่างย้ำอย่างนี้เสมอเพราะนั้นแน่นอนก็คือทางไหนครับ ใต้กับตกเฉียงใต้ ออกกับออกเฉียงเหนือ แต่ใต้กับตกเฉียงใต้เนี่ยเป็นทิศร้อนถูกไหมครับถ้าขืนไม่ใส่หน้าต่างมันก็ไปแย้งกับข้อแรกว่าโอ้โหจะเอาลมแต่ได้แดดมาด้วย ได้ครับเราก็อาจจะมีช่องเปิดตรงนั้นได้แต่ควรจะมีกันศาสตร์เห็นไหมมีกันศาสตร์มีระแนงดังทิศนั้นนะครับเราต้องการลมนะครับเพื่อให้เป็นช่องเปิดแต่เราไม่ต้องการแสงเราก็ไปกรองแสงมันซะเห็นไหมมันมีวิธีแก้ในการออกแบบเห็นไหมครับเราก็จะได้ลมนะครับทางทิศเหนือกับออกเฉียงเหนือด้านนี้เราอาจจะไม่ต้องใส่ระแนงเราได้ทั้งแดดและลมแต่การทำแบบนี้จะทำให้มีช่องทางเข้าและช่องทางออกของลมเห็นไหมครับการที่ เราจัดการเรื่องแดดได้ดีเสร็จอันดับแรกแล้วเรามาจัดการเรื่องลมได้ดีในอันดับ2เนี่ยโอ้บ้านคุณเนี่ย ยังไม่ต้องพูดถึงวัสดุเลยนะเอาแค่การจัดวางแบบนี้คุณได้ทั้งหลักฮวงจุ้ยที่ดีได้ทั้งการออกแบบที่ดีตามหลักธรรมชาติเลยและพูดถึงระบายอากาศลุงช่างเติมอีกข้อหนึ่งครับอย่าลืมการระบายอากาศที่หลังคาจำได้ไหมครับพอหลังคารับแสงแดดมากที่สุดให้มีช่องทางเข้าและช่องทางออกของลมนะครับที่ห้องใต้หลังคา แค่นี้ครับนี่แค่2ข้อนะคุณก็จะได้อุณหภูมิที่ลดลงจากข้างนอกเนี่ยลุงช่างว่าอย่างน้อย5ดีกรีเนี่ยคุณได้มาแล้วเห็นไหมครับอ่ะนี่คือข้อ2ข้อ3เนี่ยเกี่ยวกับหลังคาเพราะเมื่อกี้ลุงช่างเกริ่นไว้แล้วครับ หลังคาคือส่วนที่รับแดดมากที่สุดของบ้าน ทรงของหลังคามีผลมากเลยครับลุงช่างเคยพูดเสมอครับทรงหลังคาที่เป็นทรง ปั้นหยาหรือจั่วที่มีมุมชันมุมสูงเนี่ยเป็นทรงที่ดีที่สุดในการที่ช่วยลดความร้อนนะครับเพราะมุมมันจะเบี่ยงเบนความร้อนออกไปได้ไม่รับแสงแดดโดยตั้งฉากนะครับอันที่2คือการที่หลังคามีจั่วมีมุมสูงเนี่ยมันทำให้มีห้องใต้หลังคาห้องใต้หลังคาคือว่าหลักการของอากาศก็คือว่าอากาศร้อนจะลอยขึ้นสูงแน่นอนแดดเผาหลังคาห้องใต้หลังคาอากาศมีอากาศอากาศก็จะถูกเผาร้อนร้อนมันจะไม่ลงครับมันจะอัดมันจะลอยขึ้นมาที่ยอดหลังคาเพียงแต่เรามีการระบายอากาศที่ดีนะครับ สามารถทำให้อากาศตรงนี้มันออกไปได้แล้วก็มีช่องอากาศเย็นเข้าที่ชายคา แค่นี้ครับคุณจะได้การระบายอากาศที่ดีโดยยังไม่ต้องพูดถึงฉนวนไม่ต้องพูดถึงวัสดุเลยแค่การเลือกหลังคาทรงหลังคาที่ดีนะครับจัดการกับหลังคาที่ดีมีการระบายอากาศที่ดี คุณได้มาอีกหลายแต้มเลย มาข้อที่4ข้อนี้เรามักจะมาข้อนี้กันก่อนเลยก่อนเวลาถามคำถามเนี่ยทุกคนจะข้ามมาข้อ4หมดเลยว่าใช้อะไรครับใช้วัสดุอะไรครับใช้ฉนวนอะไรครับข้อ4เนี่ยคือแน่นอนครับเราจัดการเรื่องการออกแบบเรื่องทรงหลังคาอะไรหมดแล้วข้อ4ที่ช่วยได้แน่นอนคือวัสดุนะครับไล่มาตั้งแต่วัสดุมุงหลังคาสีหลังคาเลยสีหลังคาเดี๋ยวนี้มีสีพิเศษที่ลดความร้อนสะท้อนความร้อนไม่ให้ความร้อนส่งผ่านอันนี้คือการเลือกใช้วัสดุเห็นไหมครับชนิดของหลังคาแน่นอนเราคุยกันมาหลายรอบแล้วกระเบื้องหรือพวกกลุ่มเซรามิกดีกว่าเมทัลชีตอยู่แล้วอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วเลือกหลังคาเสร็จใส่ฉนวนก็เป็นการเลือกเอาวัสดุมาช่วยถูกไหมครับลุงช่างไม่ลงรายละเอียดนะแต่ลุงช่างกำลังจะพูดภาพรวมว่าการเลือกวัสดุเนี่ยไล่ลงมาตั้งแต่หลังคาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเอาฉนวนบนฝ้าจบแล้วชุดหลังคาจบแล้วมีอะไรอีกครับผนังจำได้ไหมครับผนังก็เลือกคุณสมบัติที่กันความร้อนได้ดี ผนังมวลเบาก็มีคุณสมบัติในแง่กันความร้อนได้ดีอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับก็อาจจะเลือกใช้ผนังมวลเบาหรือผนังโฟมคือผนังโฟมเนี่ยเป็นผนังที่ลดความร้อนได้ดีที่สุดแต่อาจจะเป็นเรื่องของความยุ่งยากในการก่อสร้างความแข็งแรงนะครับก็ถ้าเอาเฉพาะกันความร้อนผนังโฟมมันดีที่สุดเพราะมันมีคุณสมบัติอยู่นั้นอยู่แต่ถ้าเป็นผนังก่อมันก็จะเป็นผนังของอิฐมวลเบาอย่างนี้นะครับ สี สีเดี๋ยวนี้เขาก็มีคุณสมบัติเห็นไหมสีภายนอกลดความร้อนสะท้อนความร้อนนี่ก็คือการเลือกใช้วัสดุนะครับ กระจกประตูหน้าต่างมันก็มีกระจกประเภทเขาเรียก low E ลดการ แผ่รังสีความร้อนเข้ามาในบ้านนะครับคือวัสดุทุกตัวเนี่ยที่เกี่ยวกับโดนแดดเนี่ยมันมีวัสดุทางเลือกเสมอเราก็เพียงแต่เลือกดูคุณสมบัติพวกนี้นะครับมันก็จะมาช่วยลด ภาระ ความร้อนในบ้านลงได้อันนี้พูดรวมๆตั้งแต่หลังคาลงมายันผนังยังประตูหน้าต่าง ความหมายคือการเลือกวัสดุนะครับซึ่งมีให้เลือกเยอะมากนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับ เราอาจจะนึกไม่ถึงแต่จริงๆลุงช่างเคยให้คำตอบสำหรับหลายคำถามในเรื่องที่บอกว่าผนังโดนความร้อนเยอะๆแล้วไม่รู้จะทำยังไงแก้ยังไงมันร้อนค่ะมันร้อนค่ะก็มันหลักการง่ายๆ logic ลุงช่างก็ตอบไปว่ามันร้อนเพราะอะไรล่ะครับก็ผนังมันโดนแสงแดดตลอดเลยค่ะอยู่ที่ทิศตะวันตกทิศใต้อ๋อถ้างั้นมันแก้ผนังมันยากกันนะครับจะมาหาวัสดุมันก็ยุ่งยากเอ๊ะเราลดความร้อนกันดีไหมอ้าวทำไงคะเอ้าก็คำถามอยู่ในคำตอบอยู่ในคำถามผนังร้อนเพราะโดนแดดทั้งวันผนัง 100% ของผนังโดนแดด 100% เลยมันร้อนมันเลยส่งเข้ามาเอ้าถ้างั้นเราไปลดมันดีไหมลดอะไรคะลดแดดไม่ให้โดนผนังไง คนน่ะลืมไปคุณแค่ปลูกต้นไม้ถ้าคุณมีที่สักนิดหนึ่งคุณแค่ปลูกต้นไม้มาบังถ้าต้นไม้นั้นบังพื้นที่ไป 50% ผนังที่เคยโดนถูกแดด 100% มีต้นไม้มาช่วยบังไป 50% แดดที่กระทบผนังเหลือแค่ 50% โลจิกง่ายๆเลยครับความร้อนมันลดลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อที่5นี่คือการจัดการโดยใช้ สิ่งที่เรียกว่าสีเขียวในบ้าน ไม่มีพื้นไม่มีดินเอากระถางก็ได้ครับเอาไม้ต้นแค่กลางๆนี่ก็ได้ครับคุณแค่สูงขึ้นมาเม็ดกว่าๆเนี่ยเอามาตั้งริมผนังเนี่ยคุณลดการกระทบของแสงแดดที่จะไปถึงผนังนี่หลายสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเห็นไหมครับใช้หลักแบบนี้ครับเข้ามาจัดการยิ่งถ้าคุณมีที่มีทางสามารถจะปลูกต้นไม้เลือกชนิดต้นไม้ที่เอามาบังแดดลดแดดได้ นอกจากลดแดดนะต้นไม้มีคุณสมบัติในงานกรองลมที่ผ่านต้นไม้เนี่ยจะเป็นลมที่เย็นขึ้นแน่นอนเรารู้อยู่แล้วโดยธรรมชาติแล้วความฟีลลิ่งของลมที่ผ่านต้นไม้มาเย็นลงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสามารถจะใช้พวกนี้มาช่วยได้คุณก็จะใช้ธรรมชาติ มาช่วยบำบัดความร้อนในบ้านคุณได้ถ้าทำครบทั้ง5ข้อ อาจจะไม่ถึง10องศาตามที่ลุงช่างบอกว่าเป็นเป้าหมายแต่มั่นใจได้เลยว่า คุณเดินจากข้างนอกเข้ามาข้างในบ้าน น้อยๆ5องศาคุณต้องได้รับรู้ความเย็นที่ ดีขึ้น อุณหภูมิที่ลดลงนะครับนั่นคือบ้านให้ความรู้สึกที่เย็นขึ้น5ข้อนี้เราไม่ได้คุยกันที่ระบบปรับอากาศนะครับเราคุยที่ทำยังไงที่เราจะจัดการบ้านของเราให้มันเย็นลงนะครับสู้กับความร้อนของโลกเราสู้กับความร้อนของแสงอาทิตย์ที่เมืองไทยเราอยู่ในเขตศูนย์สูตรใช้ความรู้แก้ปัญหา แก้ไม่ได้หรือแก้ไปแล้วยังไม่พอค่อยใช้เงินไปซื้อแอร์โอเคไหมครับค่อยใช้เงินไปซื้อแอร์นะครับอันนั้นเป็นสิ่งสุดท้ายมันอาจจะดูง่ายที่สุดแต่ว่า ใช้ความรู้ก่อนใช้ข้อมูลก่อนนะครับอ่ะเอามาฝากกันแบบนี้ก่อนที่จะเข้าหน้าร้อนนะครับเป็นอินเทรนด์หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ